ผมเล่าคร่าวๆก็คือคุณปูเป้ทราบว่าเป็นมะเร็งที่หลังโพรงจมูก
ค่ะ
เมื่อปี 55 ถูกไหมฮะตอนนั้นเนี่ยผลการตรวจประมาณกุมภาพันธ์ปี
ค่ะ
2555 มีขนาด3คูณ5เซนติเมตร
ค่ะ
นะฮะ อยู่ที่หลังโพรงจมูก
ค่ะ
นะครับตอนนั้นคุณหมอพิสูจน์แล้วว่าเป็นมะเร็งแน่ๆนะครับโดยที่จะต้องบอกให้ทำเคมีบำบัดเพราะว่าผ่าตัดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ร่วมกับฉายแสง
35 ครั้ง
35 ครั้งนะฮะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ตกใจมาก
ขั้นไหน
กลัว
ขั้นไหนของมะเร็ง
ระยะสอง
ระยะที่สอง
คือตอนแรกคงจะยังไม่ลาม แต่พอตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม
แค่3 วันก็ลามเลย
ลามไปไหนฮะหมายถึง
ลามไปกดทับจอประสาทตาด้านหลังตาบอด แค่ 3 วันเพราะว่า
โอ้ คือนั้นปี55
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือพอรู้ผลปั๊บ
พอเจอก้อนเนื้อ
อืม
วันอาทิตย์คุณหมอก็วันจันทร์ก็ สั่งตรวจตัดชิ้นเนื้อตรวจ
อือฮึ
วันพุธก็มองไม่เห็นเลย
คีโม6ครั้งนี่หมายถึงว่าทำวันเว้นวันหรือว่าทำยังไงฮะ
ทุก3 อาทิตย์
ทุก3สัปดาห์
ค่ะ
แล้วก็ฉายแสงเนี่ยควบคู่กันไปด้วย
ฉายแสงประมาณคีโมไปแล้วประมาณสัก2 เดือนเริ่มฉายแสง คีโมไปประมาณสัก3-4 ครั้งอะค่ะ
อืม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 
3-4 ครั้ง
3-4 ครั้งก็สัปดาห์เว้นสัปดาห์ไป
แล้วก็ ใช่ค่ะ3 สัปดาห์หนึ่งครั้ง3 สัปดาห์หนึ่งครั้ง
อ่า อ่าฮะ
เจาะเลือดทุกครั้งก่อนให้เคมีบำบัดแต่ช่วงให้เคมีบำบัด
โอ้
มาเจอบิมเลยค่ะ เลยทำงานได้
หึ หมายถึงว่าช่วงที่ให้เคมีบำบัดเนี่ย กับฉายแสง
ค่ะ
เริ่มรู้จักบิมแล้ว
อ๋อรู้จักตั้งแต่ครั้งแรกที่เคมีบำบัดไปแล้วค่ะ หมายถึงว่า
อืม
พอ วันที่ให้เคมีบำบัด วันพฤหัส
ครับ
วันอาทิตย์ก็เคมีบำบัดเข็มแรกนี่พอวันอาทิตย์ก็ตาสว่างเลยค่ะ มองเห็นชัด
อืม
มองเห็นชัดก็เทสทั้งวัน ว่าตากลับมามองเห็นชัด
อ่า
แล้ว วันจันทร์พี่ชายก็มา
อ่าฮะ
เอาบิมมาให้
อ่าฮะ โอ
ก่อนที่จะเอามาให้เนี่ยเขาก็โทรคุยกันก่อนแล้วว่าเขาเคยอ่านเอกสาร
้ อืม
ทางด้านยาเจอว่ามีสารสกัดจากมังคุด
อืม
ช่วยผู้ป่วยมะเร็ง
อืม
เขาก็โทรสอบถาม หาคนที่เขาตอบคำถามของเขาได้เพราะเขาก็มีความรู้เรื่องยาพอสมควร
ครับ
แล้วเขาก็ มาที่บริษัท
อืม
กลับมาซื้อไปว่ามันก็เคมีบำบัดไปเข็มแรกเนี่ย อาการที่คุณหมอบอกว่าผลข้างเคียงของเคมีบำบัดเนี่ยมีอะไรบ้าง
อาจจะอธิบายให้ก่อนก่อนที่ผู้ป่วยจะรับนะถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ผมร่วง
อืม
ผมร่วง อ้วก
อืมอาเจียนออกมาอ่าฮะ
ท้องเสีย ปวดเมื่อยเดินไม่ได้พอมาทานบิม ก็ต้องรออีก3 อาทิตย์ถึงจะไปให้เคมีเข็มที่สอง
ครับครับ
แล้วก็ทานวันละ9 เม็ด3 3 3
อืม อือฮึ
น้ำมังคุด
หนึ่งซอง
ครึ่งก่อนค่ะ
อ่าวันละครึ่งซอง
ช่วงแรกครึ่งซอง ก็ทานพอ อีก3 อาทิตย์ไปให้เคมีบำบัดเข็มที่สอง
ครับ
กลับมา ไม่มีเลยค่ะท้องเสียไม่มี
อืม
อ้วกไม่อ้วกแล้วก็ทานเรื่อยมาเรารู้สึกว่าทานแล้วดี
ครับ
น้ำหนักขึ้นด้วย
เออแสดงว่าก็เหมือนคนปกติ
น้ำหนักขึ้นด้วย ใช่ค่ะทำนานได้ขับรถได้คนยัง เราใส่วิกคนไม่รู้เลยค่ะว่าเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ฉายแสง แค่เราใส่วิกแค่นั้นเองหน้ายังใสดีอยู่ค่ะ
อืม มีผู้ป่วยที่อาการคล้ายกันรักษาในที่เดียวกันไหมฮะ
มีค่ะ
เขาเห็นคุณปูเป้เห็นความแตกต่างกันไหม
เขาก็เห็นความแตกต่างเขาก็ถาม
ว่าเธอทำอะไรทำไมเธอก็ให้เคมีฉันก็ให้เคมี
ใช่ค่ะ
ทำไม
แล้วคนที่เขาเป็นพร้อมๆกันเนี่ยรักษาพร้อมๆกันเขาให้เคมีแบบให้ที7 วันด้วย คือให้ทีละนิดทีละนิดแต่ของเราให้ทีเดียวชุด
ทั้งโดสเลยอ่าอ่า
แรงเลยใช่ค่ะของเขาอายุน้อยกว่าด้วย
อืม
จากเดิมเขาอะ ขับรถมา
ครับ
โรงพยาบาล
อือฮึ
นะคะแต่ เราเนี่ยขับรถไปส่งลูกได้ แต่พอช่วงพอเขาเคมีไปเรื่อยๆเหมือนกันกับเรา
ครับ
เขาไม่ขับรถไม่ได้ละเขาจะเพลียเขาจะเหนื่อย
อืมซึ่งอันเนี้ย
เราแข็งแรงขึ้น ฉายรังสีประมาณช่วงที่แรกๆยังไม่เป็นไรนะคะแข็งแรงไปเที่ยวโอ้โหไปเที่ยวกับเพื่อน
อืม
พอฉายสักประมาณ10 กว่าครั้ง เริ่มไหม้ เริ่มดำเริ่มไหม้ทีนี้มันไม่ได้ไหม้ข้างในข้างนอกมันไหม้ทั้งหมดทั้งข้างในทั้งข้างนอก
ไม่ตรงไหน
หูคอจมูกไหม้หมด
คือข้างในนี่หมายถึงว่า
ในคอ
อวัยวะภายในเรานะฮะเออ
ในปากในจมูก
เนื้อเยื่อข้างใน
เนื้อเยื่อข้างในไหม้หมดเลยจมูกก็ไหม้
ตอนไหม้รู้สึกยังไงฮะ ผมไม่เคยไหม้เลยต้องถามก่อน
รู้สึกมันเจ็บนะคะ
เหมือนร้อนในไหม
เวลา ไม่ค่ะกลืนอาหารไม่ได้เลย กลืนกินน้ำยังเจ็บเลยค่ะพอเวลาฉายแสงไป เนี่ย10 กว่าครั้งอะน้ำลายหายหมดเลยค่ะ
ต่อมน้ำลายมัน
ต่อมน้ำลายเสียถูกทำลายหมด
ถูกทำลายไปด้วย อืมอืม
แล้วก็ รับรสไม่ได้รับกลิ่นไม่ได้ ตอนที่ทานแล้วรู้สึกว่าแข็งแรง
ครับ
ดีขึ้นแล้วก็เปรียบเทียบกับคนที่เป็นที่เดียวกันกับเรา
อืม
เราก็เห็น เราก็เลยถาม อาจารย์แพทย์
อืม
บอกว่าเรากินอาหารเสริมตัวนี้ได้ไหม
ครับ
อาจารย์แพทย์ก็ดูได้ แต่อย่ากินยาต้มยาหม้อละกัน
อ่า อ่าอ่า
อาจารย์ไม่ได้อาจารย์แพทย์ที่ตรวจไม่ได้ห้ามเลยนะคะ
ครับทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับผลการตรวจล่าสุด
ทุกวัน
ผ่านมาสัก2 ปีแล้วนะฮะ
ค่ะเข้าปีที่3ก็ ตอนที่ให้เคมีนะคะประจำเดือนไม่มานะคะ
ครับ อืม
หายไปเลย
อืม
แล้วก็
ดูเหมือนจะดีนะ
<laughs> พอรักษาเสร็จปีหนึ่งเนี่ย ก็ยังไม่มา
ครับ
เพิ่งมากลางปีที่แล้ว
อืม
แล้วคุณหมอเนี่ยนัดทุก3 เดือนเจาะเลือดหา
ครับ
viral load ปกติ เจาะเลือดดู เซลล์เม็ดเลือดแดงปกติทุกอย่างดีขึ้นดีขึ้นตลอด
ครับ อืม
แล้วก็ตรวจไทรอยด์ฮอร์โมน
ครับ
ถ้า ถามว่าถ้าไทรอยด์ฮอร์โมนไม่ขึ้นเนี่ยตอนนี้ต้องกินยา
อืม
แต่ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ จนกลางปีที่แล้วเนี่ยประจำเดือนรอบเดือนเริ่มมา
ครับ
มาแล้วหาย2 เดือน มาแล้วหายมาแล้วหาย แต่ปัจจุบันมาทุกเดือน
อืมคืนความสาวมาให้
ไทรอยด์ฮอร์โมนปกติ ระดับไทรอยด์ฮอร์โมนปกติเลือดปกติ
<laughs> ครับ
ในระหว่างนี้ใช้
ดีขึ้นทุกอย่าง
บิมอยู่
ยังบิมอยู่ไหมฮะ
ยังบิมอยู่ค่ะ
บิมสี
จาก สีเขียว
เขียว
จากเดิมที่ พอรักษาเสร็จ แล้วคุณหมอบอกว่าหายแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ลดลงเหลือ4
เช้าสองเย็นสองแต่ยังบิมมาต่อเนื่อง
เช้า2 เย็น 2 ค่ะ ต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ตอนนี้ ตอนรักษาจบเนี่ย ไม่ได้รับรสชาติ ไม่ได้รับกลิ่น
อืม คือ
หายคือ
อ่าฮะต่อมรับรสหาย
หายไปเลยค่ะ แล้วก็ปีหนึ่งเต็มๆเนี่ยที่รับอาหารไม่ได้เนี่ยทานเผ็ดไม่ได้
ไม่อร่อยว่างั้น
ทานไม่รู้อร่อย
อืม
ทานเผ็ดไม่ได้ ทานเปรี้ยวจัดไม่ได้
อืม
แต่ปัจจุบันเนี้ยทานเผ็ดได้มาก
อืม
นะมากขึ้น
นะฮะ
แกงเหลืองนี่ทานได้แล้ว
อ่า
น้ำพริกนี่ทานได้แล้ว
อร่อยแล้วแต่อย่าลืมรสเค็มที่เป็นอันตรายนะ
ค่ะ แล้ว <laughs>
อ่า
ก็ทานอาหารรู้รสชาติได้ กลิ่นเนี่ยยังได้ไม่100%น้ำลายเนี่ยเริ่มทำงานเนี่ยประมาณสัก 70-80%เริ่มมีขึ้นปกติ
อืม
อย่างเทปที่แล้วต้องจิบน้ำบ่อยๆ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ต้องละ
ตอนนี้ ไม่ต้องแล้วค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับคุณปูเป้ครับ
ผู้ที่มีปัญหามะเร็ง เมื่อบริโภคผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็พบว่ามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น มันก็เลยทำให้เราสงสัยว่าจริงๆมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับเรามากเช่นกันนะครับ จึงได้มีการทำงานร่วมกับ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ เพื่อให้เขาทดสอบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราในการยกระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย เราก็พบว่าแคปซูลเนี่ยเพียง 4 แคปซูลต่อวัน สามารถเพิ่มเม็ดเลือดขาว TH1 ได้ 2 เท่าและ TH17 ได้ถึง 5 เท่า และทั้งสองเม็ดเลือดขาวนี่เอง ก็เป็นตัวที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต ให้ทำหน้าที่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้นนะครับ ก็พบว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น โดยเฉพาะยิ่งเมื่อมีการใช้ร่วมกับ น้ำ มังคุดสูตรบิมนะครับ สาเหตุที่ น้ำมังคุดสูตรบิมไปช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นรวดเร็วขึ้น ก็เพราะว่าในน้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยเราปรับวิธีการ ผลิตอย่างได้มาตรฐานให้มีสาร GM1 แล้วก็มีสาร alpha hydroxy acid นะซึ่งสามารถไปจับกับธาตุเหล็กอิสระ ซึ่งเป็นอาหารเสริมของเซลล์มะเร็งเลยนะมันเหมือนกับไม่ทำให้เซลล์มะเร็งเนี่ยเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์ปกติในร่างกายนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีสาร hydroxy citric acid ซึ่งสารตัวนี้ มันจะไประงับการสร้าง ไขมันนะฮะ สร้างไขมันของเซลล์มะเร็ง เมื่อเซลล์มะเร็งไม่สามารถสร้างไขมัน มันก็ไม่สามารถสร้างเยื่อบุผนังเซลล์มะเร็งได้ น้ำมังคุดสูตรบิมเนี้ยก็ยังมีสารโพลีแซคคารายในปริมาณมาก สารโพลีแซคคารายเป็นสารที่มีประโยชน์ แล้วก็สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้ค่อนข้างจะดี ก็เป็นสารที่พบในเห็ดที่มีบอกว่ามีสรรพคุณสูงทั้งหลาย ในน้ำมังคุดของเราจะมีโพลีแซคคารายสูงที่สุดในจำนวนมากมากน้ำมังคุดที่จำหน่ายในโลกนี้ครับ เห็นเด่นๆก็คือ